การห่างเหินศาสนานั้นคือการห่างเหินจากความดิบความดีความสุขความเจริญรุ่งเรือง เรียกว่าห่างจากความสุขพูดง่ายๆการใกล้ชิดติดพันกับอัตกับธรรมให้เหมาะสมดังที่กล่าวมาในงานทั้งทางส่วนร่างกายและทางส่วนจิตใจคือการปฏิบัติต่อจิตใจด้วยดีนี้เป็นความชอบธรรมสม่ำเสมอ ในเวลาเราพยายามรักษาตัวของเราก็เท่ากับเรามีคุณค่าอยู่ทั้งวันทั้งคืน ถ้าเราได้ทำลายตัวด้วยความชั่วเสียเมื่อไหร่นั่นแหละคือเราทำลายตัวของเราถึงใครจะมายกยอเราเป็น ขึ้นอยู่ในสวรรค์ชั้นพรหมก็มีแต่ลมปากตัวของเราเองจมอยู่กับความชั่วที่เป็นภัยเผาตัวอยู่นั่นแหละ ไม่เป็นอื่นเป็นไอไม่เช่นนั้นจะเรียกว่าศาสดาองค์เอก ไปไม่ได้เพราะตรัสยังไงต้องเป็นอย่างนั้นตามที่ทรงรู้ทรงเห็นทุกอย่างแล้วจึงมาสอนโลกท่านเรียกว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วไม่มีใครที่จะตรัสชอบยิ่งกว่าศาสดาองค์เอกมาสอนโลกจนกระทั่งปัจจุบันนี้เช่นพระพุทธเจ้าของเราองค์พระองค์นี้ก็ทรงประทานพระศาสนาหรือทางเดินเอาไว้เพื่อเราทั้งหลายถึงห้าพันปี เวลานี้ศาสนาก็สมบูรณ์อยู่กับเราเท่ากับพระพุทธเจ้า ศาสดาองค์เอกสถิตอยู่กับเราผู้มีธรรมอยู่ในใจรัก ความดีดีงามทั้งหลาย พุทโธคำเดียวกระเทือนทั่วแดนโลกธาตุพระพุทธเจ้ามีมากขนาดไหนธัมโมที่ครอบโลกธาตุอยู่นี้มีมากขนาดไหนสังโฆที่เป็นสรณะของพวกเรานี้ ท่านเป็นพระสงฆ์มากี่ยุคกี่สมัยตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระองค์ใดที่ตรัสรู้ขึ้นมามีสาวกติดแนบมาด้วยตลอดถึงปัจจุบันนี้มีมากขนาดไหนสาวกเหล่านี้เป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติที่เลิศเลอได้เข้าถึงใจเราเมื่อเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดีมีความรักใคร่ใกล้ชิดต่ออัตต่อธรรมอยู่โดยสม่ำเสมอแล้วก็เท่ากับเราตามเสด็จพระพุทธเจ้า อยู่ทุกฝีก้าวของเรานั่นแหละพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พอระลึกคำไหนขึ้นเป็นอันเดียวกันเป็นอันเดียวกันเลิศเหมือนกันหมดนี่ขอให้พากันรัก